มาจ้า ก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะวันนี้ค่ะ เบิ่ง อ๋อ เบิ่งค่ะ จะแซ่บบ่คะ ว้าว มาจ้า มาแซ่บนำกันนะคะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ ลูกชิ้นลูกโตๆค่ะ ทำเองนะคะ เลิศค่ะ เบิ่ง เนื้อติดกระดูกค่ะ โอ้ย มา มา ไม่ไหวแล้วค่ะ คนๆค่ะ โอ้ย ฮ้อนๆจ้ะ เพิ่งทำเสร็จใหม่เลยค่ะ อ๋อ ฮ้อน <laughs> เอาใหม่ โอ้ย ซดน้ำก่อน น้ำนัวๆ ดู ลูกชิ้น ลูกชิ้นหมูค่ะ เบิ่งค่ะ ไปเอาพริกมาค่ะ ลูกโดดจ้ะ กะปิจ้า มากินอันพริกจิ้มกะปิค่ะ มา อ้าย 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 นี่ค่ะ มาจ้ะ โอ้ หอม เลิศค่ะ อีกหนึ่งเม็ดค่ะ อ๋อ คือแซ่บแท้ นี่ จิ้มเลยค่ะ โตๆเลยนะคะ มา แซ่บๆ เลิศ มากินอันนี้ค่ะ เส้นอันนี้ค่ะ วุ้นเส้นค่ะ แซ่บ แผ่นกระดูกจ้ะ เนื้อเปื่อยครับ โอ้ เผ็ด โอ้ มา เอาคะน้าจิ้มกะปิค่ะ อ้าปากจ้ะ นัว มา อีกหนึ่งเม็ดค่ะ โอ้ เผ็ด เผ็ดแซ่บค่ะ แซ่บ ฮ้อน ลูกชายนั่งนอน เห็นบ่วะ ลูกชายหลานนอน